เตรียมออกมาชิมช็อปใช้ไม่ว่าท่านจะช็อปเสื้อผ้าแบบไหนช็อปได้ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งวันนี้ใช้สิทธิ์ได้แล้วที่ร้านเสื้อผ้าฮาเอะ ตลาดไนท์ และหน้าวัดเสด็จ เตรียมออกมาชิมช็อปใช้ไม่ว่าท่านจะช็อปเสื้อผ้าแบบไหนช็อปได้ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งวันนี้ใช้สิทธิ์ได้แล้วที่ร้านเสื้อผ้าฮาเอะ ตลาดไนท์ และหน้าวัดเสด็จ เตรียมออกมาชิมช็อปใช้ไม่ว่าท่านจะช็อปเสื้อผ้าแบบไหนช็อปได้สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งวันนี้ใช้สิทธิ์ได้แล้วที่ร้านเสื้อผ้าฮาเอะ ตลาดไนท์ และหน้าวัดเสด็จ เตรียมออกมาชิมช็อปใช้ไม่ว่าท่านจะช็อปเสื้อผ้าแบบไหนช็อปได้ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ร่วมโครงการเราชนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งวันนี้ใช้สิทธิ์ได้แล้วที่ร้านเสื้อผ้าฮาเอะ ตลาดไนท์ และหน้าวัดเสด็จ